กูขอยิงได้ไหม
โอ้ยเจ็ดเลิกเจ็ดเลิกอยู่ข้างหน้าเจ็ดตัวหนึ่งเจ็ดได้ ได้หนึ่งมีอีกตัวเจ็ด ไม่มี แล้วว่าใครเอามันเข้า
เจ็ดเร็วๆเอาไอ้ตัวนี้ให้หน่อย
บางคน แก้บางคนเขาเรียกสกา
ไม่อยากยุ่งกับมันวะเออ
มา
อะไรกาหรือว่า
มีสไปร์
เรียกแก้บางคนเขาเรียก แกงกีตาเขาเรียกสกาหรือว่าอุ้ย
สวย
อ่าน
เป็น12ลาวแม่งตายไปแล้ว10ลาวฆ่าไปศูนย์
เล่น12ลาวอ่ะมันตายไปแล้ว13อ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เหี้ย
I can stun mean for you want to go
เล่น12ตาย13
มันชุบกูมาตาหนึ่งอ่ะ แล้วกูก็
โคตรท้อว่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ก็ เออ เอาแฟดไปอยู่เอาแฟดทิ้ง ให้ก็ไม่แฟด
ใครได้เป็นหน้าม้าไปดู stream Dark Souls กูใน YouTube ทีดิ
บางเขา บางคนเขาเรียกแรเกบางคนเขาเรียกสกา อาโดติแกงกีตาเขาเรียกสกาหรือว่าแรเกไม่เกี่ยวว่า ไม่เกี่ยว แต่มันมาจากไหนแล้ว มันเข้ามา บางคนเขาเรียกแรเกบางคนเขาเรียกสกา เยี่ยมมาหมดเลย ก็ลองไปเข้า
กูถือธนูอยู่มันยังยิงกูไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
ต้องให้จ่าละลายพฤติกรรมไงเฮีย จ่าเตรียมตัว
ไอ้เฟส
ไอ้
ไอ้เฟส0.7มันยังเดินหน้าสถิติมันต่อไป
เอ้ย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 ไอ้จ้า
On set let's go let's go need you
มันก็ stream Dark Souls แล้วก็มีเสียงคนเล่น Valorant 3คนอะนะ
เออ นั่นดิเฮียออกดิสแป๊บ เดี๋ยวกลับมา สัก10 นาทีเลิกเล่นแล้วแหละ Dark Souls
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับไม่ให้กลับ
ควายกูจะกลับทำไมอ่ะ เหมือนจะพลาดสักเล็กน้อยเมื่อกี้ ไม่เรียกว่าพลาดเท่าไหร่เรียกว่าโง่ แหง ไปยัง ไปแล้วแล้ว นะฮะลูกพี่ยังไปได้อีกแม่งโดนกูแน่ นั่นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเออแค่นั้นแหละ มาดิ เฮ้ย ไม่น่าทักเลยกูมาจริงๆด้วยโอ้120มันควรจะมีสัก 2-3 พันนะถ้าไม่ตายก็โง่ ทำ มาไอ้หนุ่ม ดี กูไม่น่ารอด กูไม่น่ารอด โธ่เอ้ย ของ passion for energy จึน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  บ๊ายบายครับ นี่ หลบแบบดิจิทัล ไม่ไอ้เหี้ยกลายเป็นอนาล็อกแล้วเหี้ย แล้วเป็นอนาล็อกยาวด้วย อะไรอ่ะคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน ทำตะลำ ตำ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  ไม่ตามบทอีกพวกมึง อ๋อกูต้องเดินก่อน เอาแล้วครับตอนนี้อยู่ผมแดเนียลผมเป็นอัศวินคนหนึ่ง เป็นอับ คุณเห็นนั่นไหมโอ้แม่สาวน้อยนั่นมันอะไรกัน โอ้ ฮะ แต่คืออะไรนี่ โดนไฟเผาเหรอ ว่าตายแล้ว กูโดนอะไรนะ โดนไฟเผา เผากูด้วย ไอ้กูใส่เกาะ ร้อนตาย ว่างั้นเถอะ เห็นแม่ โอ้ ไม่เคยเลยที่จะเท ดื่มให้ชื่นใจ น้ำดื่มตราสิงห์ เย้เท่เลยมุมกล้องเป็นใจ ลวกแตกเป็นไงล่ะ เฮ้ยคนนี้มีฝี เจาะ ดูดพลังแบบสกายริมว่าแบบดราก้อนบอลนะไอ้เหี้ย แล้วลงไป ปุ๊บ เด้ต้องเอ้ยอะไรอะเกาะ แหม หลังคาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนี่เคยเห็นแล้วหลายรอบ น่าจะประมาณนี้20รอบได้ นี่เป็นไง ทำ ลง อ่ะ กด ไม่มีใครเห็นใช่ปะ อ๋อไม่มี ตะกี้บอสตีตาย ตะกี้บอสตีตายเนาะ ไม่ได้โง่ตัวเอง บอสตีตาย นะ บอสตีตะกี้บอสตี บอสตีตาย ปิดไลฟ์หนีเลยได้ปะ ไม่เล่นเลยได้ไหม เปิดมา5นาทีโอ้ยังไม่ครบ10นาทีนะ8นาที โธ่เอ้ยมันจะไปมาปก8นาทีเลิกได้ยังไงอ่ะมันต้อง10ดิ ไม่เห็นกูจริงดิ มาจริงจังเกมชิงช่อง ชิงช่องชิงชิง ชิง ทำไมอ่ะ ปึ๊บ ปกติไม่รักกัน ช่างมันเถอะทางพายุทางนี้ ทุกคน เชื่อผมทางพายุทางนี้ โบะ บะ ขอบคุณสำหรับเข่งครับ บอก นี่ เท่เลยอะเท่เลยอะเท่เลยอะ ทำ อุ๊ยแสงสีเขียวนั่นมัน โซของฉัน แม่งน้ำหมักพระเชงกูเพราะน้ำดื่มตาสิงลืม เราต้องคงความเสร็จ Try finger so to speak keep อ่ะ so to speak keep moving speak keep moving ก็คือให้กูไปต่อแต่ว่า so คือ so to speak มันคืออะไร คือพูดไปเหอะอย่างนี้หรอหรือยังไงอ่ะผมไม่รู้ อย่าไปบอกใครนะว่ารู้คืออังกฤษ คือเราเนี่ยก็เคยอยากจะวิ่งหนีเดี๋ยว แหม เคยวิ่งหนีมันไปแล้วรอบนึงเคยชนะไปแล้ว ที่โกงมันอ่ะ การที่คุณพี่เนี่ย ใช้เวทแสงได้ไม่เข้ากับรูปลักษณ์ของมึงแล้ว แรงด้วย วันนี้หมดกำลังใจได้แล้วเจอกัน เข้าเกมมาวันละนิดไม่ใช่หรอไม่มีอะไรทำ คือตอนนี้กูคุยกับใครก็ไม่รู้ไง ใช่ไหม เออเนี่ยกูคุยกับใคร แต่มันชอบ ไม่มีคนคุยด้วย <coughs> หายแล้ว ก็คนที่เผลอกดเข้ามาดูตอนนี้แบบว่า เป็นเหี้ยอะไรของแม่งวะสัตว์เจ็ดแม่ ก็ ไลฟ์ทุกคนครับไลฟ์จบแล้วเย้มาติดตาม Dark Souls 10 นาทีในอาทิตย์หน้าได้นะครับ